ที่มองเห็นนี่เหี่ยวเนี่ย ชาวไร่ชาวสวน โอ้โห สุดยอดมาก โอ้โหนู่นนะ โอ้โห ตามแม่น้ำ อะไรเยอะเบอร์จัง บ้านจาเลาะซูซู บ้านจาเลาะซูซูซาโฮ โอ้ อากาศเย็นใช่ไหม บ้านซาโฮ มีโรงเรียนไหมเนาะซาโฮนี่ โอ้โหทางไปบ้านซาโฮ อะไรมันจะกันดารขนาดนั้น โอ้โห สอบถามชาวบ้านตรงนี้ไม่มีใครให้ถามด้วย ลามงเหนือ อ๋อ ว้าว พี่ครับบ้านซาโหนี่มีโรงเรียนไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีโรงเรียนนะข้างในมีโรงเรียนไหมเอ่ย
ในมีจารุกซูซูตรงนั้นเลย
มีโรงเรียนเดียวใช่ไหมครับ
ครับตรงนี้โรงเรียนจารุกซูซู
อ๋อ จากรถคุซู
มาจากไหนอะเนี่ย
มาจากในเมืองครับ
เมืองเหรอ เอาเลย
ชิมสักมวนหน่อย มาจากในเมืองมีโรงเรียนเดียวเนาะแล้ว มีหมู่บ้านอีกต่อไปไหมหรือว่าตันแค่นั้น สุดทาง
นี่ถึงออกนามงอีก
ออกละโมย
ลำมงใต้ลำมงเหนือ เดี๋ยวเข้าไปโดนมัสยิดไอหมู่บ้านอะไร
อืม
มีอนามัยนู้น
มีอนามัยด้วยใช่ไหมครับ
นี่
แล้วก็มันทะลุเบตงได้ไหมเส้นนี้
ใจย้อย ทะลุได้
ได้เนาะ
ใช่
ก็มีรถเที่ยวประจำอยู่เนาะ ไม่เปลี่ยวเนาะถนนหนทางเปลี่ยวไหมครับ
เดี๋ยวไม่เกี่ยวเดี๋ยวเศร้าเข้าไปยัง
แบบนี้
ซาโหไม่กล้าเข้าไปครับดูถนนทางเข้าแล้วไม่กล้าเข้า
โอ้พวกก่อนอะไร องคมนตรียังเข้าไปเลย
เหรอ
เข้าไปประชุม
เราไม่มีอะไร
เข้าไปประชุมใช่ไหม
เรื่องไฟฟ้านี่เลย
อ๋อ
ไปประชุม
เรื่องไฟฟ้า
ไม่สำเร็จอีก
อ๋อทำไมอ่ะเขาไม่เอา
กรมป่าไม้ไม่ให้ไม่เซ็น
อ๋อนึกว่าชาวบ้านเขาไม่เอา
ชาวบ้านเอาแต่กรมป่าไม้ไม่เซ็น
เพราะทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เล่นอะไรของมันพวกนี้
อ๋อ กลัวความเจริญเข้าถึง
คือทวงกันมันจะได้จริงๆอ่ะ
<laughs>
จะเกตถนนให้ใหญ่ก็กรมป่าไม้ไม่เซ็นอีกก็ไม่กล้าทำอีก
อืม
งบมี
งบมีแต่ไม่กล้าทำ ดูแล้วหนูโอ้โหผมมองเห็นมอไซค์ผมยังไม่กล้าเข้าเลย
เสียศูนย์หมดให้เข้าไป
<laughs> เห็นสภาพถนนแล้วโอ้โห จริงๆน่าจะทำถนนเข้าไปเนาะ
ลาดยางก็พังหมดแล้วเป็นหลุมเป็นบ่อไม่มีซ่อมเลย
ผมทันไม่เป็นนะเนี่ย ไม่เคยดูด ลองดูไปจาก มาทำงานมาทำอยู่กับพวกสื่อการเรียน
อ๋อ
หนังสือ
หนังสือนะ
ครับหนังสือ
ด้านโน้นก็มี โรงเรียนทานน้ำทิพย์ ปาเตไทยบาเต
อ๋อ
สามสายนู้นสายโรงเรียนสามโรงเรียนยังมาลายังมีเรียนไหม
มาลายุบแล้ว
ยุบแล้ว
มี
โซนนู้นลงเมื่อปีที่แล้ว ปีแล้วก็มาโซนนู้นลงโครงการการศึกษาไว้เยอะ เกี่ยวกับพวกภาษาอังกฤษนะ จะเอารถใหญ่มันก็ ถนนหนทางเนาะ
ไม่สายนี้ไปได้อยู่รอบนี้ดีอยู่แต่ก็ซาโหนี่เลย
เข้า ลำบาก ครับเดี๋ยวดูแค่ดูสาวโหก็รู้แล้วต้องวิบากนะเดี๋ยวเข้าไปได้
เลย
ขอบคุณครับผม อีกไกลไหมโรงเรียน
ใช่
ไม่ไกลเนาะ
2 กิโล
2 กิโลโอ้โหทางดีอยู่เนาะ
ขึ้นเขาลงเขา
โอ้ขึ้นเขาลูกเนี้ยนะโอ้โห
ถนนดำขึ้นเขาลงเขา
ครับผมขอบคุณครับ เหนียวทั้งนั้นเลย ไม่มีใครอยู่โรงเรียนตรงไหนวะเนี่ย อ๋อทำไมปิดประตู กัน โอเคครับเจอโรงเรียนแล้ว ว่าไงสหาย ไอ้ขาวไอ้แดง เห่าด้วย ลองดูโรงเรียนแรกครับ กันดารมากเลย มาหาท่านผอ.อยู่ไหมครับ กราบสวัสดีครับท่านผอ.ครับ ขออนุญาตนะครับ จากบริษัทหนังสือครับท่านผอ.ครับแวะมาสวัสดี โอ้โหกว่าจะเข้ามาถึงไกลมากเลยนะครับ
แล้วมาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อพอดีว่ามาจากเบตง
อ๋ออยู่ที่นี่เอง
ไม่ครับอยู่นู่นครับกรุงเทพแต่ว่าเรามาประจำที่หาดใหญ่2 เดือนนะครับ
อ๋อ
มาทำในส่วนของสื่อการเรียนการสอนครับ
ครับผม
ของบริษัทไมเนอร์สมาร์ทคิด
อ๋อ
โอ้ไกลมากเลยเนาะกว่าจะเข้ามาถึงนู่นอ้อม <laughs> ไปวนกำแพงเมือง
แล้วมากันกี่คนครับเนี่ย
<laughs> มาคนเดียวครับเข้ามอ มา
อ๋อ
ครับแต่ก็มากันเป็น10นั่นแหละครับแต่ว่าไปตามตำบลอำเภอต่างๆ
อ๋อบริษัทอยู่หาดใหญ่
ป่าครับบริษัทอยู่กรุงเทพครับแต่ว่าเรามาประจำอยู่ที่หาดใหญ่2 เดือนก็มาลงพื้นที่3 จังหวัด
โอ้ ใช้ได้เหมือนกันนะ
ครับออกจากนี้ก็จะไปยะลาไปนราธิวาส สุไหงโกลกต่อ ครับผม
ดีเหมือนกันเลยได้เที่ยว
ครับก็มีในส่วนของสื่อด้านภาษาอังกฤษครับท่านผอ.มานำเสนอ นะครับ ต่อยอดด้านการเรียนรู้
อ๋อ
ขออนุญาตนำเรียนครับท่านผอ.ครับ พอจะมีประมาณลงเหลือบ้างไหมครับ
ที่นี่มันไม่ค่อยมีเด็กเท่าไหร่เด็ก
เด็ก
เยอะไปครับเด็กโรงเรียนจะถูกยุบแล้วกัน
จะถูกใช่ไหม
ไม่มี
คนหรือว่าเขาไปเรียนในเมืองกันหมดนะ
ใช่ใช่ใช่เด็กเขาจะ
มีรถรับ ส่งตัวนี้จะเป็นหลักสูตรนะครับ ไม่ว่าเป็นภาษาไทยเริ่มต้นจาก การออกเสียงพยัญชนะกขคง อะอา การผสมสระนะครับคำควบกล้ำ สะกดหลายมาตราพวก ภาษาอังกฤษก็จะเริ่มต้นจากหลักสูตร phonics ครับแกนกลางนะครับผม phonics ก็เริ่มต้นจาก A B B C K ที่โรงเรียนในเมืองเขาสอนกันนั่นแหละครับ
อืม
แต่ตัว เนี้ยคือ สื่อที่ซื้อตามสำนักพิมพ์อะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะซ้ำๆแต่ตัวนี้ก็เป็นรูปแบบนะครับ เป็นหนังสือเสียง
อืม
ครับ เป็นกิจกรรมซะมากกว่าครับ กิจกรรมเรียนหมู่อะไรเงี้ยครับ จับกลุ่ม7คน15คนอย่างเงี้ยครับเรียน
อืม
ก็จะมีปากกาจิ้มไปมันจะมีเสียงเหมือนกับมีครูฝรั่ง
โอ้
ครับ <laughs> ขออนุญาตเทสให้ดูนะครับท่าน
ได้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 
อันนี้จะเป็นภาษาไทยครับผมภาษาไทย
แต่ไทยก็มีด้วย
ครับภาษาไทยก็มีครับผม
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาจจะเป็นอุปกรณ์เสริมช่วย
สวัสดีค่ะ
ในการ
ยินดีต้อนรับสู่ MIS Talking Pen ค่ะ
สอนนะครับ
สระพาสนุก
นะครับ
ชออาชา ลออีลี ชาลี
อืม
มันก็จะช่วยสะกด
ชาลี มา หา ชาลีมาหาฤาษี ชีวามาหาฤาษี ชาลีกะชีวามาหาฤาษี
ครับ
เก่งจัง
ใช่ครับ มันจะเป็นในทำนองของการเรียนรู้แบบผสมสระนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบท สรุปนะฝึกผสมสระอยู่ท้ายบทนะครับ ท้ายบทก็จะ
กะ อ่านว่า กออะกะ
นะครับ ตัวนี้ก็มันคล้ายๆกับหลักสูตรของโรงเรียนนั่นแหละครับ
ครับผม
อันเดียวกันเลยนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเราลงโปรแกรมไว้ในตัวปากกา
โอ้
ตัวปากกาเป็นตัวเสริม เป็นเขาเรียกว่าแรงจูงใจมากกว่าครับทำให้เด็กสนใจสื่อมากขึ้น
ของใหม่ๆนะ
ครับผม
ของเด็กจะชอบ
อย่างเช่นภาษาอังกฤษครับ ทีนี้ภาษาอังกฤษก็จะเริ่มต้นจาก phonics
Phonics Kids 2A. The consonants.
ระดับอนุบาลนะครับ จนถึงประถมนะครับ ตัวนี้มันก็จะเล่นเป็นกิจกรรมนะครับ
Number 1. Point and say.
B, B, bear.
โอ
B,
้
B, bear. B, B, bird. B, B, bird. B, B, bus. B, B, bus. B, B, boat.
มันก็จะมีคำศัพท์อยู่ 4 คำ
Bird, bus, boat.
แต่เราจะเน้นการออกเบอร์เบอร์คือการย้ำคิดย้ำทำซึ่งตรงนี้เด็กจะมี ความรู้สึกว่าได้นั่งเรียนเลยนะครับ เด็กจะมีความสนุกสนานกับการเรียนรู้แบบรูปแบบใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมร้องเพลงนะครับ เบอร์เบอร์แบเด็กก็จะรู้ว่า B เสียงนะครับตัวนี้และก็จะเน้นการออกเสียงนะครับ
B, B,
B B C K D D นะครับตัวนี้จะเป็นหลักสูตรที่ในเมืองเขาสอนนะครับ EP นะครับผมเด็กที่เรียน EP เขาจะได้เรียนหลักสูตรนี้นะครับ
C, K,
ตัวนี้ก็สอนทั้งหมดเลย
cat, car, cake, C, C, cat.
K K cat นะครับแล้วก็มานะครับในระดับของเด็กประถมนะครับก็จะเรียนแบบผสมสระ นะครับนี่ก็แบบผสมสระ สระเสียงสั้น
Phonics Kids 3A. The short
นะครับ มีสระอะไรบ้าง at
A, E, F, T, at,
นี่คือ at นะเอาคือ
at,
อ่านว่า
cat,
เอา f สะกด
f, at,
อ่านว่า
fat.
มันจะเหมือนภาษาไทยเลยครับคือ at cat f at fat เล at lat เหมือนมออามาลออาลาสออาสา
อืมเก่งจัง
คล้ายๆกันเลยครับตัวนี้คือการเรียนรู้แบบการฟังพูดอ่านเขียน คือในรูปแบบของบูรณาการนะครับบูรณาการการเรียนรู้ได้ทั้งทักษะได้ทั้ง skill ได้ทั้ง skill คือทักษะได้ทั้ง knowledge knowledge คือความรู้ทั่วไปนะครับตัวนี้คือจะเป็นในส่วนของการเรียนรู้หลักสูตร phonics นะครับที่บริษัททำเป็นหนังสือนะครับหนังสือแบบเรียนนะครับมาเพื่อที่จะต่อยอด
Phonics Kids
นะครับให้กับเด็ก
3A. Phonics Kids
ๆอย่างเช่นนะครับโรงเรียนตามชนบทอาจจะมีครูภาษาอังกฤษแค่คนเดียว
3A. The short vowel A, I.
ใช่ใช่
ที่จะวนสอนกันทุกระดับชั้นนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นป .4 ป .5 ครับแต่ถ้าเกิดว่ามีหนังสือชุดนี้รุ่งโรจน์เรียนอย่างนี้ครับว่าเด็กสามารถเริ่มต้นตั้งแต่อนุบาลได้เลย นะครับเพราะปากกาก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้
ครูไม่ต้องสอนแล้วนะงั้นมีปากกานี่แหละสอนให้เด็ก
ครับ ถูกต้องครับก็บางทีครูอาจจะออกเสียงสำเนียง accent ให้เด็กไม่ได้
อืม
เราก็ใช้ปากกาเป็นตัวช่วยครับการออกเสียงสำเนียง accent ให้กับเด็กเด็กก็จะเริ่มหัดพูดหัดอ่าน ไปพร้อมๆกับตัวปากกานะครับ และก็ความเข้าใจความหมายของภาษาอังกฤษก็จะมีภาพเป็นองค์ประกอบ alligator คือจระเข้ apple นะครับ axe คือขวาน นะครับเด็กก็จะเกิดความเข้าใจตามภาพที่มองเห็น นะครับ jam jam คืออะไรเด็กเกิดความเข้าใจทันทีครับเรียนรู้และมองเห็นภาพได้ นะครับตัวนี้จะเป็นสื่อที่นะครับเปิดกว้างด้านความรู้ให้แก่เด็กนะครับถ้าเกิดว่า
โอ้
มีงบประมาณชุดนี้นะครับแค่ชุดเดียวพอเลยสอนได้เป็น10 รุ่น
เด็กๆจ๊ะ
นะครับสอนได้เป็น10รุ่นนักเรียนครับ
ฉันกำลังรออยู่ตรงนี้นะ
เท่าไหร่นะชุดนี้
ชุดนี้ในงบประมาณก็อยู่ที่ 14,000 บาทครับ
โอ้โห
มันใช้ได้จนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ครับห้ลักสูตรนะครับมันจะมีภาษาอังกฤษ10
โอ
เล่ม30 unit คือ30 บทเรียนนะครับ
อืม
ภาษาไทยก็จะอยู่ในระดับอนุบาลถึงประถมต้น นะครับจนถึงตัวสะกดหลายมาตราคำควบกล้ำ นะครับวรรณยุกต์หรรษาพวกวรรณยุกต์นะครับ
กี่เล่มนั้นได้ทั้งหมดเมื่อกี้
ทั้งหมด 38 เล่มครับ
15เล่ม 38เล่ม
ครับผมตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับเราจะเอาลงเวอร์ชั่นใหม่ให้ เวอร์ชั่นใหม่คือจะ ภาษาอังกฤษนี้มันจะเพิ่มคำศัพท์มากขึ้นมากกว่าเวอร์ชั่นเก่า
อืม
นะครับหลักสูตรมันจะเป็นแกนกลาง ปี 60 61 นะครับซึ่งคุณครูเอกภาษาอังกฤษต้องกลับมาอบรมหลักสูตรนี้ใหม่เมื่อ2 ปีที่แล้วครับ หลักสูตร phonics ครับต้องไปอบรมนะครับครูเอกภาษาอังกฤษครับ เมื่อฝึกหัดเรามี หลักสูตรมาให้เรียบร้อยครับผมตรงนี้เพียงแค่เรานำมาประยุกต์ใช้กับเด็กๆแค่นั้นเอง ครับ อย่างเช่นโซนทางอีสานทางภาคกลางก็ลงโครงการกันเยอะมาก
อืมอืม
ครับเพราะทางนู้นมันเข้าถึงครับแต่ทางภาคใต้เราก็อาจจะยังไม่เคยเห็น
อืมอืม
ครับเพราะว่านานๆเราจะลงมาทีครับ
เออต้องทำโครงการแหละของงบทั้งนั้น
ครับ
เยอะจัง <laughs> เออมันดีแหละแต่ไม่ไหวเรื่องงบประมาณนั่นแหละ
<laughs> ที่ ครับ เรื่องงบประมาณครับเข้าใจครับโรงเรียนขนาดเล็กครับผมนักเรียนกี่คนครับที่นี่
นั่นเลย อืมน้อย 30 กว่าคนเองครับ
อ๋อ30 กว่าคนครับโอ้งบน้อยมากเลยนะถ้ารายหัวก็แค่ 1,700 <laughs> ครับ
ใช่ไม่ค่อย อ่าใช่ใช่ ไม่เยอะไม่เยอะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
30% คงไม่ถึง 30,000 <laughs> ครับ
เออ
คงไม่ถึง30,000นะครับ
35 คนเด็ก
ครับผม
น้อยมากเลยครับ
แล้วทีนี้มีคุณครูกี่ท่านครับที่นี่
มีอยู่สี่คน
อ๋อครับผมครับ กว่าจะเข้ามาถึงเนาะ
เออลึกนะครับลึกหน่อย
<laughs> ครับลึกๆครับผม
แล้วมากี่โรงแล้วเมื่อเช้านี้
ก็เมื่อวานนี้จะ โซนนอกๆก็เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับเมื่อวานนี้ไป
อ๋อมาเมื่อวานแล้ว
กลับมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผมเมื่อวานนี้ก็วิ่งหลายโรงเรียนอยู่นะครับแถวทางโซนไอโยเวง
อืม เวงแต่นู้นไปเที่ยวแล้วเราไปเที่ยวอะดูหมอกแล้วยังเช้านี้
ครับครับแถว อ๋อไปสกายวอล์กใช่ไหมครับขึ้นไปแล้วครับผม
อ่า เออ
<laughs> บรรยากาศดีครับมองเห็นเขื่อนอะไรนะเขื่อน
นะครับ
บางลางใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า
ครับมองเห็นบางลางสวยมากสวยมาก
เออ
ครับ น่าเที่ยวที่เบตงเราครับไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ครับ สงบดี
ไม่ที่ปกติครับไม่อย่าไปดูข่าวเยอะในข่าวน่ากลัว
ครับ ใช่ใช่มันน่ากลัวจริงครับ
จริงๆในข่าวไม่มีอะไร
ติดตามข่าวอู้น่ากลัวมาก
ไม่มีอะไรกลัว
พอมาอยู่ในพื้นที่แล้วอบอุ่นครับอบอุ่นมาก
ครับ ไม่มีอะไร
คนในพื้นที่คนพื้นที่เขาเป็น ลักษณะอัธยาศัยดี
ผมก็คนสงขลานั่น
ใช่ไหมครับ <laughs> อ่า
คนสงขลา ก็ขับมอเตอร์ไซค์แล้วเข้ามาไม่ได้มีอะไร
ครับ
ปกติ
มอไซค์ก็เช่าที่เบตงปกติแล้วมารถส่วนตัวแหละแต่ว่ามันต้องแยกกันทำงาน
อ๋อ ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าพื้นที่เราต้อง
เช่ายังไงครับมอเตอร์ไซค์นี่
วันละ300ครับ
อ๋อ
วันละ 300
เออได้
แล้วส่วนตัวท่านผอแต่งงานยังครับเนี่ย
แต่งได้ครับแต่งได้
มีตัวเลขไหมครับที่บ้าน
มีครับมี
ได้กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
เพิ่งได้ครับ
อ๋อส่วนนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะแนะนำแบบส่วนตัวเอาไปใช้กับลูกๆที่บ้านก็ได้นะครับ
เพิ่งได้ อืมดูเลยเดี๋ยวให้โตสักนิดหนึ่ง
จำเลยครับผม
ครับ
เด็กวัย 6-7 เดือนเนี่ยการซึมซับด้านภาษาเป็นอัจฉริยภาพเขาบอกว่าอัจฉริยภาพที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดคือด้านภาษาครับ
อืม ครับ
เรียนรู้จากการฟัง ถ้าเกิดว่าได้คุณแม่นะครับคุณแม่บ้านได้ใช้หนังสือชุดนี้กับเด็กๆทุกวัน กับเด็กที่บ้านทุกวันคือจิ้มให้ฟังทุกวันเด็กได้ยินคุ้นเคย
ได้ได้
นะครับก็ไม่แตกต่างจากภาษาพ่อภาษาแม่ที่เด็กต้องเรียนรู้จากพ่อแม่นั่นแหละครับเขาก็จะเริ่มพูดได้
ได้
ครับพอพูดได้อ่านได้เขียนได้สุดท้ายแล้วเด็ก5 ขวบสามารถพูดฟังพูดอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้อย่างแม่นยำเลยด้วยซ้ำครับผม
น่าสนใจเหมือนกัน เออเดี๋ยวให้โตสักนิดหนึ่งก่อน
แต่ส่วนตัวแบ่งจ่ายได้นะครับท่านผอ. แบ่งจ่ายเดือนละ700
อ๋อ
บาทเอง
มีการผ่อนได้ด้วย
ได้ครับถ้าท่านผอ.
เออ
สนใจอยากจะเอาไปให้แม่บ้านที่บ้านไว้สอนลูกๆที่บ้านเนี่ยนะครับเดือนละ700 บาทครับท่านผอ.ครับ
อืม
หนังสือลงให้ทั้งหมดเลยนะครับ38 เล่ม นะครับปากกา1ด้ามรับประกันอีก1 ปีดูแลหลังการขายอีกครับตัวนี้ของบริษัท Minor Smart Kid
ไม่เนื้อนะ
ใช่ครับ Minor Smart Kid นี่เป็นบริษัท ชั้นนำเลยนะครับในประเทศไทยครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
พิซซ่าคัมพานีทเวนเซ่นครับ จะเป็นอยู่ในเครือ
อืม
Minor หมดนะครับตัวนี้แต่ของผมอยู่ในไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์จะเป็นเกี่ยวกับพวกสื่อการศึกษาพวก
อืม อ๋อ
เครื่องใช้อุปโภคบริโภคในครัวเรือนพวกเสื้อผ้าพวกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
แสดงว่าบริษัทใหญ่เหมือนกันเลยนะ
บริษัทใหญ่ครับผมเพราะว่าทำธุรกิจเยอะ
เออ ครับหลายอย่าง
หลายอย่างครับไม่ว่าเป็นธุรกิจโรงแรม
ไม่เดิมเหมือนกัน
อาหารใช่ครับไมเนอร์ครับผมธุรกิจโรงแรมก็ไมเนอร์ก็อย่างเช่นที่
อืม
ภูเก็ตอย่างเงี้ยนะครับหลายโรงแรมนะครับ
อืม อืม
ชลบุรีระยองเงี้ยนะครับพัทยาอย่างเงี้ยนะ เป็นธุรกิจชั้นเป็นบริษัทชั้นนำด้านธุรกิจ นะครับ
เออดีดีดี ที่เสียดายต้องเข้าโรงเรียนใหญ่ๆเลยผมว่าผมมีงบมากเสียดาย
ถ้าส่วนใหญ่โรงเรียนใหญ่เขาจะมีร้านประจำครับร้านประจำที่เขาซื้อในแต่ละปีแล้วก็
อ๋อ
สื่อของสทวท
ใช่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 
ครับผมประมาณนั้นครับ
เออ ไปทำโครงการอะไรแบบนี้ได้
ครับ
ทำโครงการซื้อของอุปกรณ์แบบนี้ได้
แล้วในโรงเรียนเรามีคุณครูที่มีลูกเล็กๆบ้างไหมครับ
ดูเล็กๆส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ถึงกับเล็กอะปสองปสามประมาณนั้นแหละ
ป.2 ป.3 ก็พอได้ครับผม
อ่า
มีอาจารย์ท่านไหนบ้างครับขออนุญาตไปสวัสดีแนะนำ
ได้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 ไม่เป็นไรครับครับครับ
ขอบคุณนะครับผมท่านผอ.ครับ
ครับผม